สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไป รับที่บ้านนะคะ ตอนเช้าเพื่อ ที่บ้านจะมางานรับปริญญาเรานะคะ ตอนนี้คือเช้ามาก แล้วก็คือ ไม่เคยเห็นวิถีชีวิตคนไต้หวันตอนเช้าเลยก็คือ ตอนเช้าเนี่ยคนก็ยังมาทำงานนู่นนี่นั่นอันนี้แพทเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะคะ โอเคไปค่ะ ตอนนี้เราก็ถึง airport แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรับที่บ้านนะคะ ไหนแม่ อีอ้วน นี่โรงแรมนะคะ ชื่อว่า Sky Gate นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็น ร้าน อาหารเช้าวันนี้นะคะ คือเราจะซื้อไปให้แม่เราชิม เพราะว่าแบบเห็นเหมือนคนแบบมาซีเหมือนอะไรเงี้ยเขาก็จะกินอาหารเช้าอันนี้ ให้ยายอ้วนกิน <laughs> เอามากินร้านนี้นะคะ นี่สมาชิกค่ะ สมาชิก <laughs> พามากินค่ะไปกินข้าว นี่นะคะหน้าตาอาหารนะคะ อันนี้มันอส่วนแล้วก็หลูโลฟันเมียนเซียน อันนี้มันข้าวไก่จีโร่นะคะ มาค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไป National ไต้หวัน Museum นะคะ ซึ่งจะไปถ่ายรูปแล้วก็จะไปดูตรงข้างในนั้นด้วย ข้างใน museum ด้วยมาดูว่ามันมีอะไร และนี่คือภาพใน museum นะคะ คือเขาน่าจะห้ามถ่ายวิดีโอแหละแพทก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ก็เอาลงมาฝากนะคะทุกคน พอดีเมมเต็มนะคะ ก็เลยแบบถ่ายให้ดูนิดเดียวเพราะว่าบางอันเราก็แบบเคยไปมาแล้วอะไรเงี้ย อันนี้เรามากิน เขาเรียกอะไรไม่รู้อะที่เราเคยไปกินที่ไถจง แล้วก็ทีนี้เราจะมีอีกรสหนึ่งเดี๋ยวเรามาให้ดู นี่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมีอีกอันหนึ่งด้วย นี่นะคะ ใหญ่มาก น่ากินไหม น่ากิน มา เริ่ม นี่ แล้วนี้จะเปรี้ยวแบบ อีกรสนึงจะเป็นเปรี้ยวแบบ มะเขือเทศมะเขือเทศอร่อยทั้งสองอันเลย เดี๋ยววันนี้จะไปไถจงกันนะคะไปที่บ้านนะคะ ซึ่งเราซื้อทัวร์จากคุกไปนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปสวนดอกไม้นะคะ ที่ไถจงนะคะ ไปถ่ายรูปเล่นกันค่ะ ตอนนี้เราไปคุก one day trip นะคะ ซึ่ง เรารู้สึกว่าไกด์มีความแบบ ไม่รู้อะไม่ถูกชะตา เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง วันนี้เราอยู่ที่ร้านไอติมนะคะ ที่เราเคยมาถ่ายครั้งที่แล้วที่มาไถจงนะคะ เหมือนเดิมแล้วก็ข้างๆก็จะเป็นร้านคล้ายๆแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ นี่นะคะใหญ่มาก มันจะมีเคียวโง องุ่นแล้วก็องุ่นเคียวโงนะคะ ไต้หวันวานิลาสตรอเบอรี่แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น salted caramel นะคะ ที่เราสั่งมาอร่อยมาก อร่อยจริง นี่นะคะเป็น เขาเรียกเป็นร้านไก่นะคะ ชื่อว่า JJ อะไรนะ JJ อะไรนะชื่อร้าน JJ JNJ อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะก็เป็นเบอร์เกอร์เป็นไก่ไต้หวันนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน JNG นะคะทุกคน กำลัง รอเซตอาหาร นะคะก็จะเป็น ให้ไม้จิ้ม เป็นดำๆอย่างนี้นะคะอะไรคล้ายๆแบบ หนังปลาทอด เป็นสัญชาติไต้หวันตอนนี้เราอยู่ที่เรนโบว์วิลเลจนะคะ เป็นหมู่บ้านที่ทหารคนหนึ่งเกษียณนะคะ แล้วก็เขาก็มา paint ทำเป็นที่ท่องเที่ยวเพื่อไม่ให้รื้อทิ้งนะคะ ซึ่งตอนนี้ เขาได้เสียชีวิตไปเมื่อต้นปีที่แล้วต้นปีนี้เองนะคะ อายุ 101 ปีนะคะ แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่แพทได้ยินข่าวก็คือมีคน มีเด็กมาก่อกวนมาแบบมาเขียนมั่วซั่วอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยต้องปิดไปช่วงหนึ่ง หมู่บ้านอาหาร แล้วทีเนี้ย นี่นะคะ ตอนนี้อยู่ที่เกาเหมยนะคะ ก็จะเป็น windmill นะคะ หรือกังหันลมนะคะ ที่ คนไต้หวันก็จะมาดูพระอาทิตย์ตกที่นี่นะคะ น้ำอ้อยแบบอ้อยจริง ๆ นะคะ ร้านอยู่ตรงนี้ข้างหลัง นี่นะคะเดี๋ยวเราไปดูของฝากนะคะในนี้ นี่นะคะ นี่ที่เราซื้อมา นี่นะคะซื้อมา มีอันนี้ ขนมเปี๊ยะ นี่ ไทหยางปิ่งนะคะ ขนมพระอาทิตย์
Photos?
นี่ จินหมาล่าเจ๊อ้วน <laughs> เจ๊เจ๊อ้วน